แพ้หลุดรุ่ย ฝ่ายค้านสู้ต่อในสภา ตัดงบคดีเหมืองทองอัครา 38 ต่อ 21 เสียง มีรายงานว่าที่คณะประชุมกรรมาธิการ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 โดยมีนายวรเทพรัตนากร รองประธานกรรมาธิการ เป็นประธานการประชุม ปรากฏว่าในการพิจารณางบประมาณเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เพื่อใช้ต่อสู้คดีระหว่างรัฐบาลไทย กับบริษัท Kingsgate Consolidated Limited ประเทศออสเตรเลีย บริษัทแม่ของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัด ร่วมประกอบกิจการเหมืองทองแร่ทองคำผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำชาตรี จังหวัดพิจิตร วงเงิน 111 ล้านบาท ของกระทรวงอุตสาหกรรม กรณีหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ ฉบับชั่วคราว มาตรา 44 สั่งปิดเหมืองแร่ทองคำ นายแพทย์เรวัตวิศรุตเวช สสบัญชีรายชื่อกรรมาธิการ จากพรรคเสรีรวมไทย ใช้สิทธิแปรยติตัดงบประมาณทั้งหมด 111 ล้านบาท เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าหัวหน้าคสช.ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ จึงไม่มีสิทธิ์ใช้งบประมาณต่อสู้คดี แต่ที่สุดที่ประชุมกรรมาธิการมีมติเสียงข้างมาก 38 ต่อ 21 เสียง ให้ปรับลดงบประมาณเพียง 12 ล้านบาท ตามที่อนุกรรมาธิการเสนอมาเท่านั้น ทางนายแพทย์เรวัตจึงขอใช้สิทธิสงวนค่าแปรยติ ขอตัดงบประมาณทั้งหมด 111 ล้านบาท ในขั้นการพิจารณารายมาตราในวาระ 2 ในที่ประชุมสภาระหว่างวันที่ 16-18 กันยายนนี้